เยี่ยมเด้อเยี่ยมเด้อ เผาแล้วจะเผาน้ำก่อน
ไปไหน
ให้ได้ให้ได้
โอ้บักนี่มันยากนะมือกูบักนี่เอาให้บ้าน
โอ้ยมื้อนี้ผมพ่อครับหมอน้อยอีกเช่นเคยมื้อนี้บ่าวน้อยอยู่ที่หน้าแดงมื้อนี้สิพาลูกน้องมาเล่นเกมมื้อนี้เอาสิทายกันว่า เอาเงินใส่กระป๋องแล้วสิเฮ็ดให้เด็กน้อยคุกหั้นนะมีแต่ขี้งัวแน่มีทั้งเงินแน่มาเบิ่งกันว่าเขาสิคุบหยังกันแท้มาเลย เอาเด้อเอาเด้อเอาเยี่ยมเด้อเยี่ยมเด้อ เผาแล้วจะเผาน้ำก่อน
ไปไหน
ให้ได้ให้ได้
โอ้บักนี่มันยากนะมือกูบักนี่เอาให้บ้านเอาให้บ้าน
ได้แล้ว
เอา
คุบได้แล้วมาเอามือ
อืม
เฮ้ยอย่าพาอย่าพา
กู
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
อย่าพาเออ ไปหาพันอยู่แต่
ไปทางใช้บ้างไหม
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่
ได้แล้ว
เห็นยังบ่
<laughs> ไม้คิงว่ะ
โอ้ยมันเล็กเมื่อกี้เนี่ยมันได้เปิด
อย่าจุ้มหลายนี่นี่เอาค่ายนี่
เห็นขักอยู่บ่
อืม
เอออย่าให้บางรถกล้องกันเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
เดี๋ยวเลยเลย
อย่า
มาเอาเรื่องก่อน
เออ
เอาเรื่อง
เอามามามานั่ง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 ของแท้แล้วเนี่ยนะเอาเลย
มาเบิ่งอย่าพาอย่าพาเอาเข้าก่อน
เออ เออเอ้ยเอ้ยมือกล้องเห็นแล้วปะ
อืม
เห็นแล้วหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ได้
เอาแล้ว
กูได้ละ แล้วกูจะได้ละดึงมาตอนกูจับได้แบบนี้แหละดึงเอาเลย
ฮะบอกสุดท้ายบอกสุดท้าย
มันมีขี้งัวนะมึงนี่ ได้ดึงเอาให้มึงแล้ว
เออมีสองใบ ของสุดท้ายมีสองใบนะแบบนี้นะ นั่งงงนะอ๋ออย่าเพิ่งนะ
เหม็นไหม เหม็นขี้งัวลงน้ำเลย สองก้อน
เออจะพาเอาเลยจะไปจับมันแม่สิจับนี่เห็นแล้วว่ามือกล้อง
อืมเห็นแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมึงไงได้ตัวเดียว
เออ
โอ้ก็คือบัง
จกตากันเลยสวย
เออได้แล้ว
เห็นแล้วปะ
เออเออ
เห็นแล้วปะ
เออ โอ้ย
ถ้าว่า ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube บ่าวน้อยนาวาง TikTok บ่าวน้อยนาวาง แล้วก็ Facebook บ่าวน้อยนาวางสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย